แปด ทีมสุดท้ายรอบน็อกเอาท์ศึกชิงแชมป์สโมสรโลก แปด ทีมตอนนี้นะครับมีทีมจากยุโรปเนี่ยห้าทีม ซึ่งทีมจากยุโรปเนี่ยเจอกันเพียบเลย แล้วก็ทีมจากอเมริกาใต้ สอง ทีมนะครับนั่นก็คือเพามารัสกับฟูมิเนนเซ่แล้วก็มีทีมจากเอเชียนั่นก็คืออัลฮิลาลนะครับซึ่งทีมจากยุโรปเนี่ยมีเปแอสเช บาเยิร์นมิวนิก โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ เรอัลมาดริดนะครับแล้วก็เชลซีโดยรอบ แปด ทีมนะครับจะแข่งวันที่ สี่ กรกฎาคมนี้ คู่แรกเป็นฟูมิเนนเซ่เจออัลฮิลาลเป็น สอง ทีมรองแชมป์เก่ามาเจอกันนะครับทีมหนึ่งรองแชมป์จากปี สองพันยี่สิบสอง ทีมหนึ่งรองแชมป์ปี สองพันยี่สิบสาม วัดกันไปเลยครับใครจะเข้ารอบนะครับคู่ต่อมาวันที่ สี่ กรกฎาคมเหมือนกันเป็นเพาไมรัสเจอเชลซีนี่คือรีแมตช์นัดชิงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งปีนั้นเนี่ยสิงห์บลูคว้าแชมป์นะครับด้วยการเอาชนะเพาไมรัสมาดูว่าครั้งนี้เพาไมรัสจะแก้แค้นได้หรือเปล่านะฮะส่วนอีกวันวันที่ ห้า กรกฎาคมคู่แรกเป็นปารีสแซงต์แชร์กแมนเจอบาเยิร์นมิวนิกนะครับโอ้โหคู่นี้บิ๊กแมตช์เลยนะครับยักษ์ชนยักษ์นะครับแล้วเปแอสเชนี่คือแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยคู่นี้นะครับเจอกันมาแล้ว สิบห้า ครั้งนะครับไม่เคยเสมอเลยเป็นบาเยิร์นชนะ เก้านะครับฝั่งเปแอสเชชนะ หกนะครับมารอดูกันว่าใครจะเป็นคนเก็บแต้มเพิ่มไปอ่ะรอลุ้นกัน แล้วก็ปิดท้ายที่บิ๊กแมตช์อีกคู่หนึ่งครับเรอัลมาดริดเจอบอรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับซึ่งคู่นี้นะครับเจอกันมาแล้ว สิบเจ็ด ครั้งนะครับเป็นฝั่งมาดริดเนี่ยชนะไป แปด ครั้ง ส่วนดอร์ทมุนด์ชนะ สาม ครั้ง แล้วก็เสมอ ห้า ครั้งด้วยกัน เสียดายนะครับตอนแรกจะเป็นศึกสายเลือดแล้วนะครับจะเป็นจูดเจอโจ๊บนะครับแต่กลับกลายเป็นว่านัดล่าสุดที่ดอร์ทมุนด์เอาชนะมอนเตเล่ไป สองหนึ่ง เนี่ยโจ๊บโดนใบเหลืองนะครับซึ่งสะสมครบแล้ว สอง ใบทำให้นัดนี้โดนแบนนะครับโอ้โหอดเห็นจูดโจ๊บปะทะกันเลยนี่คือรอบ แปด ทีมสุดท้ายศึกแชมป์สโมสรโลกนะครับเพื่อนๆคิดว่าทีมไหนจะเข้ารอบไปบ้างนะครับแล้วคิดว่าคู่ชิงปีนี้จะเป็นใครก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ